ไปสะใจครับ ครับ หวัดดีครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงหวาพี่น้อง มาแลกับข้าวของพี่หลวงจงตะครับพี่น้อง ว่าพี่หลวงจงแกงไอ้ไหรครับวันนี้ พี่หลวงจงแกงเห็ดเหม็ดพี่น้อง ใส่ปลาย่างครับ แล้วก็หญ้าหนัด แล้วก็ยอดส้มขามอ่อนพี่น้อง แลตะพี่น้องนี่ อ้าย ยวบ ยวบ พี่น้อง แล้วก็พี่หลวงจงทอดปลานึ่งพี่น้อง ปลานึ่งทูมันนั่นพี่น้อง แล้วก็น้ำจุบครับ ทำน้ำจุบส้มนาวครับพี่น้อง แลตะครับ อ้าย แล้วก็ผักหนอกของพี่หลวงจงครับ มียอดชะอมครับ แล้วก็เล็บครุฑครับ แล้วโหระพาครับ ลูกโดดพี่น้องเออ แล้วก็ถ่อครับ บัวบกครับ ลูกเนียงสมานครับพี่น้อง วันนี้มีลูกเนียงสมานนะครับ ครบ แลตะพี่น้องกัน อ้าย ก็ไม่ต้องพูดไรมากครับ มาตะพี่น้อง กินข้าวกับพี่หลวงจงหวาครับ ฝนทำท่ามาแล้วหลาวครับ ตักแกงก่อนนะครับ แกงเห็ดเหม็ดพี่น้องเออ เราต้องใส่เห็ดเหม็ดเลย เอาเห็ดเหม็ดราดไปเลยครับ ยวบ ยวบ พี่น้อง ได้แรงพี่น้องเอ้ย ได้บรรยากาศเลยครับ เล็บครุฑครับ ลองแลปลานึ่งดิพี่น้อง พี่หลวงจงกินแต่ส่วนนี่ครับ ปลาทูมันพี่น้อง ต่อครับ น้ำสักนิดก่อนครับ เย็นชื่นใจพี่น้องเอ้ย เห็ดเหม็ดพี่น้อง เหม็ดไม่เหลือนี่ครับ โหระพาครับ กรอบมันพี่น้อง แลตะครับมัน บัวบกพี่น้อง เต็มได้ใจนี่ครับ แลตะครับพี่น้อง ลูกโดดครับ ลูกเหนียงสมานครับพี่น้อง แลตะครับมัน แลตะครับ ได้แรง ต้องลูกโดดเลยพี่น้อง ต่อให้สะใจครับ ขอบคุณมากนะครับ พี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับ ขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดใจให้พี่หลวงนะครับ พี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามทีพี่หลวงจงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แกก็ลอง เฮ้ย ก็ เฮ้ย ก็